สบายดีสบายดีพ่นอนพี่น้องวันนี้จะมารีวิวเนาะรถมอเตอร์ไซค์รถจักรที่ดัดแปลงมาเป็นรถซาเล้งเนาะซาเล้งแบบสามล้อตัวนี้จะเป็นจักรจักรของเลยนี่ จากจกลีฟานเนาะตัวนี้เป็นจากลีฟานลีฟานน้ำเข้าจับทึบจีนอ๋อมาจากต่างประเทศเนาะจากตันนี้เขาใส่เหล็กจอดเอาได้หน่ส่วนป้ายนี่อาจจะไม่มีโค้งป้ายป้ายนี้เอาดัดเป็นรถซาเล้งตัวนี้ตีนเบื้องนี้เขาจะมาใส่หน่อนี้เนาะแม่เารถซาเล้งวันนี้รถซาเล้งลองถ้าลองถ้าลองติดจักมึงดูลองลองขี่มึงดู เราขี้อ้อมไปอ้อมมากูเพิ่งักะหอบเนาะเอา้าติดจ่ามังอันนี้เพื่อนเพิ่นจะลองทดลองขับมังเนาะโอ้กูซึ้งไอเอจะเล่งแห่งเลยเอา้าตอนนี้กำลังออกแล้วเนาะบลกเดอร์พี่น้องว่าจะมันจะไปในลัก,ลกษณะใดอ๋อมหินอะมามังดูเอาเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย โอ้ตอนนี้มันเก็บเ,เ,เองนะเอารถปดิเองดับจากรถจกักรมาเป็นรถสาเลงแก่แก่ผักแก่หญ้านะแก่ผักแก่อาหารการกินนี่แหละไปตลาด เ้าเบิร์ตยงหอบด้วยู่้หุนด้วยเฮ็ดเลยย้ยกลับมากลับมาฮะเดี๋ยวนี้รหลังโอ้ขัดอยู่ได้เนาะแต่ว่ายังพันสำเร็จเนาะตัวทางพื้นนี่เขายังมีการเอาไม้ใส่อีก ตัวน,นี้เอาจะไม้นี่ปูใส่พื้นนี่เนาะเอาจะไม้ปูใส่พื้นนี่ตัวน,นี้ก็เอาจะไม้ใสเเออ่เนาะขันลิ้นดูแมือกันหมดเลยแต่เอายางจีฮิตเข่าอีกคนยางจีเข่าแบบายาวๆออกนี่เองเนาะตัวนี้มันจะตั้มพูดเอาจะได้กลมนิดนึงออเอาเลยอาจะยังจีแดงแปลงยำเรีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะรับครับโบบิลน้องรถน้องนี่คนเองเนี่ย ขอแม่นะนามามืงยู่จีกันหมดเอ้าเออเอา้าเขาหมดเขาจะหมอดอยู่สุกหมดเลยทุกคน <S <S บอลโอ้ <S <S โอ้โอมอดเนี่ยานาะตัวนี้จะเป็นคันเล่งตัวนี้จะเป็นเบรกเนาะเขาจะเบรกเขาจะมีแต่ตัวเดียวทุกคนยังยังกีดัดอีกไซส์อีกสองตัวตัวนี้จะเป็นไซสเหล็กไซสเหล็กนะเขาจะเซตไซส่ <S <S สเป็นเหล็กเนะาะไซส์เหล็กดึงตัวนี้มาแล้วกั เอาข้ามไปใส่บนแม่ช้าเล็ของเราทุกคนเวลาเอาใส่เล็กเนาะมัน,ะน,น,น,นมาจะประมาณนี้มั <S <S นจะเป็นตีนมันเอาจะใส่สุบอับมันเอาจะใส่สองตัวเนาะเบื้องนี้เนาะเบื้องนี้ก็จะมีสองตัว <S <S ตัวนี้ทีเป็นรถจักรเก้าเนาะที่ว่าเอาบุซ้ายงานเราบรรดัดที่รถซาเล้งแกเครื่องแกของไปตลาดช้าเล็กว่า, <S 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 า,กางแล้วที่นี่เดลยชี่ว่างแล้ว เบอร์ไหนบิวจะถิดเลกว่างหลยอติสุ่ดูเล็กติดเลขหนึ่งก็จัดดวดเด้มันนี่นิโวนะนิโวสองพันสักสองออกไมล่าสุดออกไมล่าสุดน i โวสองพันสักสองระบบไซเกียนะระบบไอโฟน โมแมนของงายหุ่นผู้เด็ดยกล้อได้อีกแล้ววบเพื่อนอันตรายหลายสำหรับเห็นแบกบขับขี่นี่โอ้ทำให้าดกันงามหลายคำคำยำแรง วิวผัดของเมืองลังแจ้งเมืองแจง้ออง,แจงแขวงไชยสมบูนะ่ะก็ค่ะแหละค่ะแหละโอ้ค่ะค่ะค่ะเลยมีผู้โดยสารขึ้นแล้วหนึ่งคนเนาะเป็นยามาซนเล็กน้อยอนุอนอนุชนอยู่เรอาอ่ะอ่ะนี่กสองพันสองก็กล้องมันแจ้งอยู่ หายบุกส right no ิ่งชเคาดว่าเห้งครับเจ็ดเศเจ็ดเล้านรีวิวเนาะวันนี้วันนี้มะดึงขึ้นอาเดี๋ยว อ้เจ้าว่าเจ้าว่าโคมีเจ้าวางี่ะทางสครเบโอ้ขาดการเหมือนลออยสาหัว้อยสาจเวตโตสมุทร กอขมไปแล่นลุงลุงเจอนยนส,สถานสนามบินเลยลุงแล่นสนามบินลองแจ้งเลยนันนี้สีขาดแก,ก๊สไปฮอดสันผู้หมอกสันผู้หมอก แม่ลองแจ้งเอาเนาะัจะใช้เวลาอยู่อยู่เกือสิบนาทีเนาะชั่วโม,มงหนึ่งกับสิบนาทีเองหมายถว่า <c oughs>